หอยสิงห์บ้านหน้าสังกะรีเจ้าคือสีเกงแท้เจ้าสีเกงมาแต่ใสพ่อเนี่ยพอมันก็นำมือนี่ตายไปตายหลดเนี่ยพอลูกสั่งแล้วเนี่ยพอลูกโซ่แล้วโซ่แล้วพูดแล้วน้ำเป็นหมอกน้ำเป็นควันเบี้ยแล้วสิปิดแล้วเนี่ยพอสีหอแล้วเนี่ยพอเพี้ยนสีหอแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเริ่มรับแล้วเริ่มหอแล้วเหลืออีกประมาณสามเมตรสามเมตรหนึ่งสองนิดเดียวสามสี่แล้วก็เข้าเส้นซ้าย
ไปแล้วโอ้ยนะ สู้หลงทิ้งน้ำได้เออเข้ารอบนะครับเนาะ
เปิด ครับ ครับอ้าวปล่อยปล่อยออกออกมาแล้วครับเอาละครับเที่ยวนี้สองเล่มสองลำระหว่างร่องน้ำสองพอหลวงพ่อเพียรจากพี่น้องอำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารร่องน้ำที่สามสิงห์บ้านนาเก้าเจริญเดินทางมาจากพี่น้องบ้านนาศรีนวลตำบลนาศรีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารครับ เอาละพี่น้องบัดนี้ก็สองเล่มสองลำอ่าครับเกี่ยวกันมาอย่างแห้งต่างคนต่างกับบจึงบจอดละเที่ยวนี้มาตายไปตายหลวงพ่อเพี้ยนอ่ายะพอสู้ตายแล้วเที่ยวนี้สิงห์บ้านหน้าก็บอกว่าสู้คือกันยะพอเจ้าสิเกงว่าแต่ใสตายเป็นตายข่อยบ่ยอมเจ้าแน่นอนว่าจังไหนยะพอว่าจังไหนสิงห์บ้านหน้าบอกว่าสู้แท้ๆมือนี้สังกะรีบ่ยอมแล้วสู้ตายแล้วเบียดกันของมาสองเหลี่ยมสองลำยะพอผู้เพี้ยนบอกว่าไปก็เด้อลาเด้อไปก็เด้อสังกะรีสิงห์บ้านหน้าหยุดแน่นอนต่างคนต่างก็เบียดกันออกมาอย่างแห้งจะแซงจะหนีว่าจังไหนพอเพี้ยนพอเพี้ยนสองสองใส่เกียร์ใส่เกียร์ร้อยปล่อยเกียร์พันแล้วเอาเลยเว้ยได้ใจแล้วสิงห์บ้านหน้าบอกว่าตายไปตายคือกันเสือสีน้ำเงินก้มแล้วมอบแล้วขุดแล้วน้ำเป็นหมอกน้ำเป็นควันจึงบอยู่ชึดบอยู่แล้วหลวงพ่อเพี้ยนบอกว่าไปแล้วเว้ยไปก็เด้อลาเด้อไปก็เด้อเนี่ยพอไปก็เด้อสิงห์บ้านหน้าเจ้าสิไปใส่เจ้าสิไปใส่เบียดขึ้นมาพันลาดขึ้นมานิดเดียวนิดเดียวพอเพี้ยนพอเพี้ยนหายแล้วพอเพี้ยนศูนย์แล้วเบียดขึ้นมาเบียดขึ้นมาเนี่ยพอดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาตายเป็นตายแล้วสิงห์บ้านหน้าก็บอกว่าบ่ยอมคือกันเจ้าสิไปใส่เนี่ยพอเจ้าสิไปใส่คอยขอไปน้ำเจ้าแน่ไปน้ำไรบ่ไปน้ำไรบ่บ่ให้ไปน้ำน้ำพอเพี้ยนสีหนีแล้วสีหนีแล้วแต่กับบ่แน่คือกันสิงห์บ้านหน้าก็ต้องใส่เกียร์ร้อยปล่อยเกียร์พันคือกันโอ้ยไปคนเด้อพ่อเอ้ยไปคนเด้อ อ้าวสองเหลี่ยมสองลำครับพี่น้องหัวเรือซ้ำกันซ้ำกันมับบาดตายเป็นตายแล้วสิงห์บันหน้าสิงห์บันหน้าว่าจังไดสิงห์บันหน้าสู่บ่สิงห์บันหน้าว่าจังไดเก้าเจริญกันล้วนเปลี่ยนที่มาอย่างแห้งยังพอเพี้ยนบ่ยอมแล้วขณะนี้ตายเป็นตายแล้วหัวเรือซ้ำกันคู่กี้สูสีจูจีเกตเรือซ้ำกันไม่มีไผยอมไผแน่นอนเอาเลยเว้ยยังพอเพี้ยนได้ร่องน้ำดีเปลี่ยนขึ้นมานับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่หัวเรือหัวเรือซ้ำกันอีกแล้วโอ้ ยตายเป็นตายเนี่ยพอคอยวันนี้ตายเป็นตายเนี่ยพอคอยสิงห์บ้านหน้าสังกะรีเจ้าคือสิเก่งแท้เจ้าสิเก่งมาแต่ใสพ่อเนี่ยพอพวกกันมือนี่ตายเป็นตายหล่นเนี่ยพอลูกสั่งแล้วเนี่ยพอลูกโซ่แล้วโซ่แล้วพูดแล้วน้ำเป็นหมอกน้ำเป็นควันเบี้ยแล้วสิบบินแล้วเนี่ยพอสิหอแล้วเนี่ยพอเพี้ยนสิหอแล้วนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเริ่มนับแล้วเริ่มหอแล้วเหลืออีกประมาณสามเมตรสามเมตรหนึ่งสองนิดเดียวสามสี่แล้วก็เข้าเส้นซ้าย
ไปแล้วโอ้ยนะ ทุดงไป
เบิ่งแล้วล้อนี่พี่น้องเบิ่งเกตเรือแล้วบ่ผิดพลาด
สีทุดงไปลูกเดียวกับบ่ได้เนาะญาติโยมก็ยากนำ
ครับ อ่า กล้องโพ่เบิ่งแล้วบางอย่างเรือสองเลนนี่
เออญาติโยมนี่บ่ธรรมดาเออหลวงพ่อสิทุดงไปลูกเดียวกับบ่ได้เอา
ครับ แม่น ยังพอเพียรจะนิจจอนภาษบงบางอย่างนี่
โอ้ญาติโยมนี่
นี่ได้อาจารย์ผมเบิ่งเกตเรือแล้วมันเป็นแนวนี้
ครับผม
มันต้องเป็นไปตามโผ
เออแบบนี้ก็ว่า
อ่า
ว่าแม่นว่ายังก่อน แบบยกขึ้นข้างไว้คือยังยังก่อนแห่กฐินทางบกทางน้ำ
<laughs> ครับ
จังซั่นมันก็บ่แม่นเนาะครับพี่น้องก็บ่ม่วนจังซี่นะแบบนี้
ครับ ผลการแข่งขันเรือเที่ยวที่สองระหว่างพรหลวงตาจูมกับแก้วฟ้ามีไซ เรือที่เข้าอันดับที่หนึ่งได้แก่เรือแก้วฟ้ามีไซ อันดับที่สองพรหลวงตาจูม
ครับนี่เป็นเรือเที่ยวที่สองนะครับชายเล็กนะครับชายเล็กนะครับอ้าวหลวงพ่อ
อ้าว ครับ
ตาจูมนะครับโอ้อันดับที่สองแต่ว่าเป็นอย่างยังมีเที่ยวที่สองที่สามให้
ครับผม สลับลงน้ำต่อไปแต่ว่าเที่ยววังยานี่อาจารย์โอ้ยผมเบิ่งแล้วว่าเรือพ่อหลวงพ่อเพี้ยนกับบ่ยอมคือกัน
รับรองน้ำอยู่นะครับเนาะ เฮ้ย ยอมยังได้สิทุดงไปลูกเดียวญาติโยม
อ่าแต่ว่าสิงห์บ้านหน้านี่ก็ตรงอามาเต็มร้อย
ครับ
อ่าผู้ขาได้ไปสัมผัสถามเบิ่งแล้ว
เอา
อย่างเลยมาการันตีว่าเที่ยวนี้ต้องมั่นแน่นอนอ่า
เที่ยวต่อไปแห่งสิครับ
เที่ยวต่อไปบาดนี้
เนี่ยเนี่ยเที่ยวที่สามเนี่ยรอบสลับล่องน้ำเนี่ยให้
ครับแมนบัดแห้งหนักบาดนี้
ข้าคนนี้ ข้าคนนี้ครับแพ้ไม่ได้
ครับ
ถ้าแพ้ถ้าเอาที่หนึ่งแพ้นี่ก็ต้องมีเที่ยวที่สาม
แต่ว่ามาเบิ่งเที่ยวที่สี่ครับบัดนี้
ครับผม